ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมสอนนะครับจาก lilighths นะครับ หรือว่า Lilight Hearthstone ช่อง Hearthstone Indie Indie นะครับ ก็วันนี้นะครับก็คนก็เล่น Demon Hunter กันมากมายก่ายกองนะครับ เล่นกันจนเบื่อจนเซ็งมากๆนะครับ ก็เลย เออ ไปทาง deck อื่นดีกว่านะครับ ชีวิตก็จะดีขึ้นนะครับ deck ก็จะดีขึ้นมากๆเลยนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวเราลองเป็น deck ที่คิดว่ายังไม่มีใครเคยเล่นเลยนะครับ ก็เป็น Quest Druid นะครับ แต่ว่า Quest Druid เนี่ยถ้าเก่าเนี่ยมันจะเสียการ์ดที่เก่งๆไปหลายใบอย่างเช่นตัวเอ่อ Forbidden Fruit เอ่อตัวอะไรนะที่มันหายไป มีตัว มีหลายรูปลักษณ์อะไอตัวโรตีอ่าโรตีนะครับก็จะหายไปอ่า Furious Owl ก็จะหายไปทำให้เกาะบกจัวเนี่ย เราจะน้อยลงทำให้ เอ่อพลังเราน้อยลงมากๆนะครับ ผมก็เลยเอาหาอะไรเนี่ยมาแทนที่ไอ deck ที่เราเล่นได้นะครับ ก็มีก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวลำแสงบึงนะครับที่อ่ายิง สาม แต้ม ถ้าคุณมี mana crystal เจ็ด อันเนี่ย มันจะยิงยิงฟรีเลยนะครับ เหมือน Eye Beam เลย Eye Beam ว่าโกงแล้วอันนี้คือยิงเลยไม่ต้องไปอยู่ซ้ายขวาไม่ต้องผ่านเหล่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วเราก็มีการใส่ตัวนี้นะครับ อ่าตัวแม่ค้านะครับ มัน combo กัน ตัวแม่ค้ากับแม่ค้า แม่ค้าพาหนะหายากเนี่ยนะครับ มันจะ combo กับตัวเนี้ยนะครับปุ๊บพอยิงปุ๊บยิงเคลียร์ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมแล้วเราก็จะได้ได้ตัว minion สัตว์ drop สามมาด้วย อาจจะได้นก อาจจะได้นกแวกแวกนะครับ เยอะแยะนะครับ ตัวเก่งๆเยอะแยะนะครับ ได้ห้าห้า คิงมุกโกอะไรเงี้ยนะครับ ก็ได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็เรามีตัวนี้นะครับเซเทอร์ถูกจองจำเอามาลดค่าร่ายตัวตัวใหญ่นะครับทำให้ turn ที่เราปกติเนี่ย Quest Druid เนี่ยเรา turn ที่เราเล่นตัวใหญ่อะมันจะหา turn ที่ลงตัวตัวใหญ่อะลงยาก เพราะว่าค่าร่ายมันเยอะถูกปะพอค่าร่ายมันเยอะปุ๊บ เราก็ต้องเคลียร์บอร์ดให้ clean ก่อน แล้วก็บางทีเราต้องแบบมีเลือดเยอะๆ เพื่อจะลงตัวใหญ่สวนเข้าไปได้ถูกไหมมันมันไม่ค่อยโอเคนะครับ ผมก็เลยอ่ะลองใส่นี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เราใส่ Prime นะครับอ่า Archspore Machifin นะครับ เอามาแทนไอตัว เอ่อเอามาแทน ไอตัว War Druid โรตีนะครับ ก็น่าจะโอเคได้นะครับ ด้วยนะ
พบกับมาเย
จิ๊กซอว์นี่คนไทยป่ะ ผมเจอบ่อยมากเลยอะ
ไม่มีใครรอดจากโทสะของข้าไปได้
อยากให้ข้าสอนอะไรไหม
จิ๊กซอว์น่าจะเป็นคนไทยนะ นะครับ กาลาคอนโรกยังได้ไหมครับ ได้อยู่ กาลาคอนโรกตอนนี้มันมีเพิ่มเพิ่มในส่วนของหายตัวค่อนข้างโอเคนะสำหรับพี่นะครับ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เล่นกับพี่อ่ะ พี่บอกเลยว่า ชนะพี่ยากมากอ่ะ อืมเซลฟิสใส่ครับใส่ใส่ใส่ นี่ไงเซลฟิส the Great
อ้าวทำชั่วเหรอ
นะครับ
ข้าเอาด้วย
สู้ยากมาก อ่าอาจจะโดน backstab อาจจะโดนเคลียร์เราจวดเลยนะท่านี้ เพราะหนึ่งสี่เราไม่กลัวอยู่แล้ว ยังไงเราก็เคลียร์ไม่ได้ถูกไหม ผมเจนแล้วไม่เสียดายดาว อ๋อ โอเค เนี่ยเนี่ยอันนี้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 เป็นเป็นโลก เป็นแบบเป็นหายตัวโลกอะ โอเคนะครับ อาคามอ อยู่กับไมเอฟซะด้วยอาคามาทรยศ ของแท้ต้องหลังการ์ดชามะนาวนะครับพี่สอนของแท้นะครับ กับดักโลกเล่นยังครับยังเลยยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ เคลียร์ไปเลยนะ เคลียร์ไปเลยนะครับอย่าไปซีเรียสอย่าไปงกนะครับ deck นี้เราพยายามเร่งจั่วเยอะๆนะเราพยายามเร่งจั่วเยอะๆเมื่อกี้ผมลงผมพยายามผมเล่นไล่ห้าเพราะว่าผมอยากจะไอ้นี่มากกว่า
ไอ้หมอนี่เสร็จแน่
ผมอยากจะจั่วอืม เอ้ยผมอยากจะลงไอดอปห้า โอ้ยอ่อนดิ แหกดิครับแหกอ้าวเขิน เขินไม่มีลงท็อกแวกเกิลพีชุบยังไหวไหมครับพีชุบเล่นได้นะสู้ไอ Demon Hunter ได้ดีด้วยนะครับ เนี่ย เนี่ย
ข้าคือกำปั้นเหล็กแห่งแม่ร้าง
เนี่ยมันเก่งตรงที่ว่า อ่า มันกับดักอ่ะมันโคตรเก่งเลยกับดักแม่งโคตรเก่งเลยตัวเนี้ย
เจ้าตกหลุมพรางของข้าแล้ว
จ้า ตกไปเลยจ้า
ดูนี่สิ อัญมณีแห่งทะเลทราย โอ้
ตกไปเลยจ้าเราคือกับดักโลกอ่ะแม่งเป็นกับดักที่แม่งคุณภาพดีมากเพราะว่าเออโคตรดีอ่ะนะถ้าเราเป็นสายฟรีแล้วเก็บเงินในเกมซื้อแพ็ค
ไม่มีอ่านแล้ว
เออจะได้ประมาณ ถ้าแบบเล่นตั้งใจเล่นเลยนะ ได้เยอะอ่ะได้ประมาณแบบร้อยร้อยกว่าซองร้อยกว่าแบบขึ้นหลักแบบร้อยถ้าเล่นจริงๆจังๆอ่ะเล่นแบบเล่นแบบวันหนึ่งสิบเกมขึ้นอ่ะได้ได้ร้อยห้าสิบซองแน่นอนนะครับพี่สอนจะเล่น Demon Hunter ตอนไหนอยากดูเหรอ Demon Hunter เล่นได้เมื่อวานก็เล่นอยู่เมื่อวานเล่นเยอะด้วย Demon Hunter อ่ะกลัวโดน flick ว่ะ กลัวโดน flick sky ship ไม่ใช่อะไรหรอกแต่ก็ต้องจั่วปะ เราไม่ต้องรีบเคลียร์บอร์ดตอนนี้มันไม่มีความจำเป็น
เร็วเข้า เปล่งประกาย โอ้
โอเค เราอยากได้การ์ดจั่วนะ มาเร่งมาเร่งมาเร่งแบบมาเร่งจังหวะเรานะครับ Demon Hunter ไม่เก่งขนาดหรอกใช้ Dragon Hunt ยังชนะได้เลยเชื่อมันใช้ไอ้นี่แล้วแป๊บนึงนะตำนานพามตัวนี้มันพูดอะไรพี่ ไม่รู้ไม่ได้ฟังเหมือนกันมันอะไรก็ไม่รู้อะเมื่อกี้มันพูดภาษาคนปะไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย
เปล่งประกาย โอ้
เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนโรกนะครับ เมื่อกี้เราตีไปยัง What the fuck Highlander Highlander Secret Rogue ผมอยากได้จั่ว
ดูนี่สิ อัญมณีแห่งทะเลทราย
ตอนหน้าเซเทอร์เกิดถูกป่ะ เซเทอร์เกิดปุ๊บเราลดราคาพวกนี้ อร่อยเหาะหวานเจี๊ยบ อะไรกันเนี่ย อืม stream นี่ไงโดนจนได้ อุตส่าห์เพลยลาวเลยนะ
เคยบอกความจริง
Discover ด้วย ทีเนี้ยหนักเลย ปวดหัวเลยทีเนี้ยอ่ะมาดูสวัสดีชิดชัยวัฒน์ฟอร์ดด้วยนะครับ สวัสดีครับ Highlander Mage สวัสดี Highlander Mage ด้วยนะครับ โอ้โห ฮัลโหล ฮัลโหล Are you there อ่ะ เต็มที่ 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 อยากทำอะไรทำเต็มที่เลย อ่าอ่ะเต็มที่ เต็มที่ อะไรบ้างวะเนี่ย Paladin Rogue Rogue โอเค ตัวนี้
ธรรมชาติแสดงพลัง
fuck โคตรเบื่อกับการ การไอ้นี่เลย โอเค โอเค เออเราต้อง เราจะโดน Shadow ได้ อันนี้อาจจะเป็นระเบิด แต่ Shadow ถ้าโดน Shadow นี่เราเหงาเลยนะ Shadow อ่าปวดหัวเลยทีนี้ เรา clean up ได้ โอเค โอเค มาให้หมด โอเค หมดแล้ว
หลุมพรางของข้าแล้ว
โอ้
โอเค โอเค พรก็ขอไม่ได้ อ่ะ มา come on มาให้หมด นิวลิตก้นกองสองใบอ่ะ เด็กนี้เราจั่วไวมากนะ
กันทั่วหน้า
ถามจริง มึงถามจริง กูถามจริง ถามจริง เอาดิครับ เอาดิครับ ได้นะครับ เจ้าอย่างนี้ได้นะครับ
เจ้ามาช้าไป เขากำลังจะกลับมา
ฟาก โอ้โห เด็ดปะล่ะ เด็ดปะล่ะ น้องบังผมอะ ให้มันได้อย่างนี้ดิ ห้า โบ โบป่ะ เฟรมสไตร์ น่าจะโบดีสุดมั้ง อ๋อ มียิงสี่ ยิงสี่นี่หายเหงาหายบ้าเลยนะ
ขอพรมา เดี๋ยวข้าเสนอให้
ยิงสี่มา
ร่ำรวยกันทั่วหน้า
สมกับเป็นผู้มีอัจฉริยภาพแท้ๆ อัจฉริยภาพ
มีเวลาให้ข้าแก้แค้นตราบนานเท่านาน
การ์ดข้าหายไปไหนเนี่ย
ฝันของข้าคือฝันร้ายของเจ้า
ตัวนี้แม่งหายตัวรัวๆ exotic ไม่ได้ แม่งไม่มีเป้าให้ยิงแม่งศูนย์
ข้าคือไตรภพกายท่าน เจ้ามังกร
มันไม่มีรีลอยยกรีลอยแล้ว เด็กนี้แม่งก็ไม่น่ากลัวแล้ว โอ้โห
มาทางไหนไปทางนั้นเลย
กูถามจริง
ชีวิตและความหวังยังคู่ควรให้ปกป้อง
ทันเวลาพอดี
เราเป็นเพื่อนกันแล้ว สวัสดีเพื่อน ข้ามอบชีวิตและความหวัง
อาลาคาซู
อุ้ยอุ้ยคิดเอาคิดคิดคิดอู้คิดคิดด่วนเอาด่วนเอาให้ด่วน ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย speed up
เราเป็นเพื่อนกันแล้ว
ด่วน ฮัลโหล
เพื่อน
<laughs>